สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาเปิดไพ่ดูดวงเรื่องของความรักนะคะ ตามที่เพื่อนๆ request มา ตอนนี้เราได้สลับไพ่ทั้งหมดสามกองแล้วนะคะ กองที่หนึ่ง กองที่สอง กองที่สาม ก่อนที่จะเลือกค่ะ อยากให้ทุกคนหลับตาแล้วก็เชื่อในไพ่นะคะว่าเทวดาที่ดูแลคุณอยู่ อยากจะบอกอะไรกับคุณ อยากจะส่งพลังงานแบบไหนให้กับคุณ หรือเตือนคุณล่วงหน้า หรือต้องการจะพูดอะไรกับคุณ หลับตาทำใจนิ่งๆ หลังจากนั้นก็ค่อยๆลืมตานะคะ และรู้สึกถูกใจ รู้สึกว่าหยิบไพ่ใบไหนได้ง่ายที่สุดนะคะ กองที่หนึ่ง กองที่สอง กองที่สาม ถ้าเลือกได้แล้ว ไปฟังคำทำนายกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่เลือกไพ่กองที่หนึ่ง การทำนายไพ่ครั้งนี้นะคะ เป็นการทำนายแบบทั่วไป แปลว่าไม่ได้เฉพาะเจาะจงต่อบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะ ทำให้การดูเนี่ยมันจะค่อนข้างแบบกว้างๆทั่วไป ไม่ได้เฉพาะเจาะจงไปที่เหตุการณ์ใดของคนใดคนหนึ่ง เพราะฉะนั้นถ้าใครที่มีความกังวลใจมากไม่ได้ดูเพื่อความสนุกสนานแล้วเนี่ย แนะนำว่าให้ไปดูกับหมอดูที่เขาดูตัวต่อตัวให้จะดีกว่านะคะ โอเค เริ่มกันเลย ขออนุญาตดูไพ่แป๊บนึงนะคะ อือฮึ อืม คนที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งนะคะ ขออนุญาตวางไพ่แบบ โอเค คนที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งนะคะ จากไพ่นะคะ ไพ่บอกว่าคุณเพิ่งผ่านเหตุการณ์ที่เหมือนกับ heartbreaking นะคะ คือจิตใจสลายหรือว่าเพิ่งมีการเปลี่ยนแปลงอะไรใหญ่ๆที่เกี่ยวข้องกับความรักนะคะ ในการดูดวงของคนที่ยังโสดอยู่ ไพ่ก็บอกมาว่าคุณเพิ่งเลิก หรือเพิ่งจบความสัมพันธ์กับคนคนหนึ่งไป ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตามนะคะ ถึงคุณจะเลิกไปนานแล้ว แต่คุณยังมีความรู้สึกอยู่กับเขาอยู่มากนะคะ คุณก็ยังเสียใจกับเรื่องนี้เขาอยู่ แต่ว่าณตอนนี้ค่ะ เหตุการณ์มันดูไม่ได้น่ากลัวเหมือนที่พูดไปตอนต้นนะคะ เพราะว่าเหมือนกับคุณนะคะ อยู่ขั้นตอนในการเปลี่ยนผ่านระหว่างเหตุการณ์ในอดีตกับอนาคตที่คุณจะมองไป ซึ่งไพ่อะค่ะ ขึ้นมาบอกเลยว่าคุณ กำลัง อยู่ในขั้นตอนที่กำลังจะออกมาจากตรงนั้นได้แล้วนะคะ อีกนิดเดียว แล้วพอออกมาได้อะค่ะ คุณก็จะเจอกับหนทางใหม่ เจอกับชีวิตใหม่ อาจจะ อาจจะยังไม่ใช่ชีวิตคู่ที่ดู perfect หรืออะไรนะคะ หรือคุณอาจจะยังไม่ได้เจอคนคนนั้นของคุณในเร็วๆนี้ ไพ่ไม่มีขึ้นมานะคะ ถ้าเจอก็อาจจะโชคดีไป ค่ะ ไพ่เหมือนกับต้องการจะบอกว่า คุณ ควรจะ โอเค ถ้าตอนนี้ ถ้า ถ้าในเคสว่าคุณยังเจ็บอยู่หรือยัง move on ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ให้อยู่กับตัวเองก่อน ให้แบบ take a break ไปเลยนะคะ พักเพื่อที่จะได้ฟื้นฟูใจแล้วก็เรียนรู้ตัวเองมากขึ้น หลังจากนั้นนะคะ เมื่อคุณอยู่กับตัวเองมากพอจน เอ่อ ถ้าให้เราทำนายนะ คุณจะเจอความสนใจอะไรสักอย่างนึงอะค่ะ ที่มาดึงความสนใจคุณออกมาจากเรื่องที่คุณกังวล พอคุณได้ออกมาทำสิ่งอื่นที่คุณไม่ได้โฟกัสกับเรื่องนี้แล้วอะค่ะ คุณจะรู้สึกว่าฤดูกาลแห่งการเปลี่ยนแปลงเนี้ย จบสิ้นแล้ว เพราะฉะนั้น คุณ พร้อมแล้วที่จะ เดิน ตามแสงสว่างนั้นไป เดินตามดวงดาวที่คุณมองเห็น คุณจะรู้สึกว่าชีวิตคุณ ดีขึ้น เร็วๆนี้นะคะ ชีวิตคุณจะดีขึ้นจากอาการที่คุณอาจจะเจ็บช้ำหรือว่า move on ไม่ได้จริงๆอะไรเงี้ย ไพ่ออกมาชัดเจนค่ะว่า เมื่อทุกอย่างสงบนิ่ง เมื่อคุณ ค้นตัวเองเจอหรือว่าให้ ภาษาไทยคือรักตัวเองอะเนาะ รักตัวเอง เจอความชื่นชอบ เจอสิ่งที่คุณจะให้ความสำคัญกับมันนะคะ คุณจะเฉิดฉาย แล้วก็คุณจะรู้ว่าคุณต้องทำอะไร เพราะฉะนั้น สิ่งที่ไพ่แนะนำก็คือ ให้รักตัวเองก่อน สเต็ปที่หนึ่งเลยนะคะ ให้รักตัวเอง เสียใจก็เสียใจไป แต่ว่าให้ลองหาด้วยนะว่าอะไรที่ทำให้ตัวของคุณมีค่า ไม่เชิงความรักนะ เรื่องอื่นความชอบ งานอดิเรก อะไรว่าไปเลย หรืออะไรที่คุณทำได้ดี ถ้าการงานของคุณ กำลังไปได้ดี ก็อยากให้คุณโฟกัสที่เรื่องงานไปเลย สิ่งที่คุณเสียใจอะค่ะ มันจะยัง คือ ไม่ ไม่อยากให้รอหรือมาเสียใจอะไรค่ะ อยากให้ทำอย่างอื่นไปเลย ถ้าเขาจะกลับมา เขาจะกลับมาเอง เพราะฉะนั้นทำอย่างอื่นไปด้วย ไปพลางๆ นี่คือคำแนะนำ ถ้าไม่ไหวก็พัก เทวดาที่ดูแลคุณนะคะ อยากจะบอกว่า เขา support คุณอยู่นะคะ คุณ มีคนที่คุณรักอยู่รอบๆตัว นั่นก็คือเขานะคะ คนที่ดูแลคุณอยู่ แล้วเขาไม่อยากให้คุณเสียใจนานเกินไป เขาก็เนี่ยค่ะ บอกวิธีมากมาย ว่าจะต้องทำยังไง โอเค มีการเปลี่ยนแปลงผ่านไปแล้วนะ คุณเสียใจมาก คุณ move on ไม่ได้ต่างๆนานา แต่ถ้าคุณเริ่มรักตัวเอง เริ่ม ให้ความสำคัญกับด้านอื่นนะคะ มีหลายอย่างมากที่ให้คุณทำ สิ่งที่คุณทำได้ดี สิ่งที่คุณจะทำประโยชน์ให้กับคนรอบข้าง ก็ประมาณนี้ค่ะ สำหรับ คนโสดที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งนะคะ เป็นกำลังใจให้นะ ถ้าตรงหรือว่ามีความใกล้เคียงกับเรื่องราวของคุณยังไง คอมเมนต์บอกด้วยนะคะ หรือหลังไมค์มาบอกกันก็ได้ ว่าเป็นยังไง เผื่อจะได้ปรับปรุงพัฒนากันต่อไปค่ะ จบแล้วค่ะสำหรับไพ่กองที่หนึ่ง สวัสดีค่ะ เพื่อนๆที่เลือกไพ่กองที่สอง เดี๋ยวขอดูไพ่แป๊บนึงนะ ระหว่างที่ดูขอ แจ้งก่อนนะคะว่าการดูเปิดไพ่ทำนายในรูปแบบนี้ค่ะ มันเป็นการเปิดไพ่ทั่วๆไปนะคะ ไม่ได้เฉพาะเจาะจงไปที่บุคคลใดบุคคลหนึ่ง เพราะฉะนั้นมันอาจจะไม่ได้ตรงเป๊ะๆกับเรื่องราวของคุณ ลองเทียบเคียงดูนะคะ ส่วนใครที่อยากมีความกังวลแล้วก็แบบ อยากจะปรึกษาแล้วก็พูดในเรื่องราวของคุณนะคะ แนะนำให้ไปดูกับหมอดูที่เขารับดูตัวต่อตัวนะคะ เพื่อที่จะได้ข้อมูลที่ถูกต้องมากขึ้น เดี๋ยวขอดูไพ่แป๊บนึงนะ อืม ไพ่คล้ายๆกับกองที่แล้วเลยค่ะ แต่ว่าเป็นคนละแง่มุมนะคะ ขอเรียงไพ่แป๊บ โอเคค่ะ ไพ่ คล้ายๆกับกองแรกแต่ว่าคนละแง่มุมเนาะ อย่างที่บอกไป ไพ่ออกมาชัดเจนค่ะว่า คุณ มีการเปลี่ยนแปลงอาจจะเพิ่งเกิดขึ้นหรือว่าเกิดขึ้นนานแล้วนะคะ แต่สิ่งที่กำลังเกิดขึ้นอยู่ณขณะนี้ค่ะ คือคุณรับการเปลี่ยนแปลงนั้นไม่ได้ คุณยัง คุณยังรับไม่ได้อะ ถึงคุณทำใจได้แล้ว แต่คุณก็ยังแบบ ยังรอหรือว่ายังไม่ยอมปรับตัวให้เข้ากับสิ่งใหม่ อะไรประมาณนี้นะคะ สิ่งที่ไพ่บอกค่ะ สิ่งที่ไพ่ต้องการบอกคือ เราค่อนข้างมั่นใจเนาะว่าตัวคุณรู้อยู่แล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้นในชีวิตของคุณทุกคนนะคะ มันก็ไม่เหมือนกันเนาะ แต่ว่าสิ่งที่ไพ่ต้องการจะบอกค่ะ คือเขาอยากจะ ให้คุณ คือเขาก็เป็นกำลังใจอะค่ะ ให้คุณรับการเปลี่ยนแปลงและผ่านช่วงเวลานี้ได้เร็วๆ สิ่งหนึ่งที่ชัดเจนมากของไพ่กองนี้คือ เขาต้องการจะบอกว่า คุณ ไม่ได้อยู่ตัวคนเดียว คือเขาบอกเลยว่าคุณเป็นที่รักนะคะ ไม่ใช่แค่เหล่าเทวดาที่มาดูแลคุณนะ คนรอบข้างคุณจริงๆอะ เพื่อนพี่น้องครอบครัวค่ะ support คุณอยู่นะ เป็นกำลังใจให้คุณอยู่ แล้วก็พร้อมที่จะกอดคุณในวันที่คุณแบบ ไม่ไหวหรือว่าต้องการกำลังใจนะคะ และเขาก็อยากจะให้คุณให้อภัยตัวเองด้วย เราไม่รู้นะว่าในอดีตเกิดอะไรขึ้น แต่ว่าถ้ามันมีเหตุการณ์ใดที่คุณรู้สึกว่าคุณทำได้ดีกว่านี้ หรือคุณเป็นคนผิด หรือทั้งหมดนี้เป็นเพราะคุณนะคะ คุณให้อภัยตัวเองได้แล้วนะคะ ทุกคนอยากให้คุณให้อภัยตัวเอง แล้วก็อยากให้รู้ว่าเนี่ยค่ะ มี Sisterhood of the World นะคะ ก็เหมือนกับคนรอบข้าง support อยู่ มี Soul Family นะคะ เทวดา ดวงวิญญาณต่างๆที่ดูแลคุณ หรือแม้กระทั่งครอบครัวคุณจริงๆก็เป็นห่วงนะคะ อยากจะให้คุณ รับการเปลี่ยนแปลงนี้ได้เร็วๆ แล้วก็อยากให้รู้ว่าคุณไม่ได้อยู่คนเดียวนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ความเข้มแข็งอ่ะ มันก็จะเกิดขึ้นได้ด้วย ด้วยตัวของคุณเอง ถ้าคุณเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันอารมณ์เหมือนให้รักตัวเอง คล้ายๆกองที่แล้วเนาะ คือให้อยากให้รักตัวเอง ให้อยากให้รู้ว่าคนรอบข้างรักคุณ แล้วคุณก็ต้องรักตัวเองด้วย นี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยที่เขาอยากจะบอกค่ะ เขาอยากให้คุณอุ่นใจ แล้วก็เชื่อมั่นในตัวเอง เป็นคำปลอบประโลมที่ สวยงามมากๆค่ะ ไพ่ชุดนี้ ไพ่ไม่ได้บอกนะคะว่าจะเป็นยังไงต่อ แต่ว่าเหตุการณ์ช่วงนี้ค่ะ เขาเน้นไปในด้านของ healing การรักษาตัวเอง การที่บอกว่ามีคนอยู่ข้างๆนะ ค่ะ คนที่เลือกไพ่กองนี้นะคะ เมื่อรักตัวเองแล้ว รับการเปลี่ยนแปลงได้แล้ว แล้วก็ appreciate ความรักที่อยู่รอบๆตัวคุณ ได้ดีขึ้น สภาพจิตใจดีขึ้นเนาะ เดี๋ยวมาอัปเดตดูในเรื่องของความรักกันในคลิปวิดีโอหน้านะคะ คลิปนี้อ่านได้เท่านี้จริงๆ มันจะอารมณ์ประมาณนี้ คือเขาอยากให้คุณเลิกหดหู่แล้วก็ move on ไปกับคนที่อยู่รอบข้างค่ะ ก็ถ้ารู้สึกว่ามันมีความ เชื่อมโยงหรือตรงกับชีวิตของคุณยังไง คอมเมนต์หรือหลังไมค์มาบอกกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ เพื่อนๆที่เลือกไพ่กองที่สาม ขอจัดไพ่แป๊บนึงนะ อืมโอเคค่ะ เพื่อนๆที่เลือกไพ่กองที่สามนะคะ ไพ่กองนี้น่ารักมากนะคะ เทวดาที่ channel ได้ <laughs> น่ารักมากค่ะ โอเค อ่านสถานการณ์ตามไพ่ก่อนนะคะ เท่าที่ดูนะคะ ตอนนี้คุณไม่ได้เป็นเดือดเป็นร้อนเรื่องของความรักเท่าไหร่นะคะ อาจจะโสดแต่ก็ชินแล้วก็ อืม ก็ใช้ชีวิตอยู่ได้ไม่ได้เป็นทุกข์หรือเป็นเดือดเป็นร้อนนะคะ แต่ถามว่าอยากจะมีใครเข้ามาไหมก็อยากจะมีเข้ามาอะไรประมาณนี้ค่ะ นี่คือสิ่งที่ไพ่บอกนะคะ ที่บอกว่าไพ่กองนี้น่ารักนะคะ เพราะอะไรไปดูกัน สิ่งที่เทวดาประจำตัวคุณทูตที่อยู่ประจำตัวคุณอยากจะบอกก็คือ ถ้าอยากจะมีความกระชุ่มกระชวยทางด้านความรักอะไรเงี้ย ให้ลองออกจาก comfort zone ดูนะคะ ให้ลองทำอะไรที่ปกติไม่ได้ทำ เช่น อันนี้ชัดเจนมากเลยนะ ไม่ได้แบบแกล้งนะคะ อันนี้พูดจริง เขาบอกว่าให้ลองไปขอพรดู ลองไปดูนะว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ไหนที่ เอ่อ เชื่อหรือว่าอยากจะลองไปไหว้ไปขอพรดูอะไรเงี้ย เขาบอกชัดเจนเลยว่า เนี่ย ให้ไปทางสายมู ให้ไปทางสายมูเลย เนี่ยค่ะ เขาบอกว่าให้ออกจาก comfort zone เลยนะ มันจะช่วยทำให้แบบ move forward คือเดินไปข้างหน้าได้ แล้วก็ถ้าแบบหาแฟนไม่ได้อะไรเงี้ย ก็ควรจะหาตัวช่วย ซึ่งก็คืออะไร ก็คือเนี่ยแหละค่ะ เรื่องเนี่ยแหละ สายมู เป็นอาจารย์หรือเป็นใครที่ให้ไหว้ อะไรประมาณนี้ค่ะ ลองดูนะ ให้ใช้สัญชาตญาณให้มีเฟซนะคะ หรือความเชื่อ ให้ลองเชื่อดูบ้าง อะไรพวกนี้ค่ะ <laughs> น่ารักอ่ะ และที่สำคัญคือต้องออกไปเจอคนด้วยนะ ถ้าไม่ออกไปเจอคนอยู่แต่บ้านนะคะ มันก็จะทำความรู้จักกับคนยากเนาะ <laughs> ประมาณนี้ค่ะ ลองดู ถ้าใครไปมูแล้วได้อะไรยังไงมาบอกด้วยนะว่าที่ไหนนะคะ จะได้แชร์บอกกับเพื่อนๆด้วย เนี่ยจริงๆนะ คุณต้องสื่อสารกับสิ่งที่แบบอยู่เบื้องบนน่ะ เขาอยากช่วยคุณนะ เขาอยากคุยกับคุณ คุณลองดู คือมันย้ำมาหลายตัวชัดเจนมากว่าให้ลองดูสายมูนะคะ <laughs> โอเคค่ะ สำหรับนี้ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงเนาะ เพราะฉะนั้นก็จะจบเร็วนิดนึง ขอบคุณเพื่อนๆที่เลือกไพ่กองที่สามนะคะ ขอจบการทำนายเพียงเท่านี้ ใครไปมูแล้วได้ผลอะไรยังไงบอกกันบ้างนะ อย่าลืม <laughs> น่ารัก ก็การดูไพ่นี้นะคะ ดูเพื่อสันทนาการเท่านั้น อย่าเอาไปซีเรียสเนาะ ถ้าเกิดจะซีเรียสให้ใช้วิจารณญาณและประสบการณ์ของแต่ละบุคคล ขอให้ดูไพ่เพื่อเป็นไกด์นำทาง ไพ่ไม่กำหนดทุกอย่างนะคะ เป็นแค่พลังงานที่อยู่รอบๆตัวคุณ คุณเป็นคนกำหนดเองค่ะ ค่ะ เรียบร้อยสำหรับไพ่ทั้งสามสำรับ นี่ โอเค ขอจบการทำนายไพ่ tarot นะคะ เกี่ยวกับความรักของคนโสดในช่วงนี้ไว้เท่านี้ค่ะ แล้วเจอกันคลิปวิดีโอหน้า อยากดูเรื่องอะไร คอมเมนต์บอกหรือหลังไมค์มาบอกนะคะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่ค่ะ ไพ่สวยเนาะ